วันนี้ครูจะมาเฉลยการบ้านหน้า 34 ให้นะครับ ซึ่ง เขาบอกให้เราขีดถูกในช่องที่ คุณสมบัติถูกต้องของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปนะครับ รูปที่1นะครับ ครูวัด ความยาวให้นักเรียนแต่ละด้านแล้วนะครับ ซึ่ง ได้ 2.4 ทุกด้านเลย และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับ คราวนี้โอ้ยด้านทุกด้านเท่ากันหมด แล้วมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่ง คราวนี้ สมบัติของเส้นทแยงมุม เป็นยังไงบ้าง เส้นทแยงมุม2เส้นนี้พอครูวัดแล้วมันยาวเท่ากันครู ก็เลยขีดถูกนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหม ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเท่ากันไหม พอถูกเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งตัด ด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากัน แล้วเส้นนี้ล่ะ เส้นนี้ล่ะ พอถูกเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งตัด เส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากันไหม เท่ากัน แสดงว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ และที่ครูขีดถูกตัดกันเป็นมุมฉาก เพราะเส้นทแยงมุม2เส้นนี้จะตัดกันแล้วเกิดมุมฉากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ รูปที่2นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ๊ะทำไมครูรู้ล่ะ ครูยังไม่ได้วัดเลย ครูวัดแค่มุมนะครับ รอบนี้ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เอ๊ะด้านนี้กับด้านนี้น่าจะเท่ากัน ครูก็เลยให้ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน แต่จริงๆมันเท่ากันนะครับ เพราะว่าครูวัดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันไหม เท่ากันนะครับ ซึ่งเมื่อ รูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามเท่ากัน เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้นทแยงมุม คุณสมบัติของเส้นทแยงมุม ยาวเท่ากันไหมเส้นนี้กับเส้นนี้ครูบอกเลยนะครับ ยาวเท่ากันนะ แล้วก็เมื่อใช้ไม้บรรทัดมาวัดนะครับ เราต้องวัดเองบ้างนะครับ แล้วก็ เมื่อเส้นทแยงมุมขีดมาแล้วอีกเส้นหนึ่งตัดมาเส้นสองเส้นนี้ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ถูกตัดมาก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับครูเลยขีดตรง ช่องแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แต่ตัดกันเป็นมุมฉากหรือไม่ เฮ้ยลองเอาไม้บรรทัดมาทาบดู ถ้ามุมฉากจะต้องเข้าร่องของไม้บรรทัด เพราะไม้บรรทัดแบบนี้จะเป็นมุมฉากไม่เข้า แสดงว่าไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ ครูเลยขีดตรงที่ตัดกันไม่เป็นมุมฉากนะครับ รูปที่3นะครับนี่รูปที่3เคยเห็นบ่อยนะครับ รูปที่3ครูใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากับ 2.9 เซนติเมตรหมด เอ๊ะ ยาวเท่ากันหมดเลย แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นมุมฉากนะครับ รูปนี้ถ้าด้านทุกด้านเท่ากัน แต่ว่ามุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก เขาเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งนะครับ เส้นทแยงมุมนะครับ ถามว่ายาวเท่ากันไหม บอกเลยไม่เท่าครับ เพราะเมื่อเราเอาไม้บรรทัดมาทาบดู เส้นนี้ยาวราวๆนะครับ ขอโทษทีครับใช้ไม้บรรทัดผิด เส้นนี้ยาวราวๆเกือบ4เซนกว่าๆส่วนเส้นนี้ยาวราวๆ3เซนแสดงว่าเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันครูเลยขีดช่องนี้นะครับเพราะช่องนี้ยาวเท่ากันช่องนี้ยาวไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เส้น2เส้นนี้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมครูบอกก่อนนะครับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับเนื่องจากเมื่อเกิดเส้นนี้ขึ้นมาเส้นนี้ตัดออกมาเส้นนี้กับเส้นนี้เหมือนจะเท่ากันจริงๆมันเท่ากันนะครับแล้วก็เมื่อเส้นนี้แล้วเส้นนี้ตัดมาเส้นนี้กับเส้นนี้มันยาวเท่ากันครูก็เลยขีดแบ่งครึ่งซึ่งกันแล้วกันนะครับ แต่ รอบนี้เมื่อเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัดกันมันจะเกิดมุมฉากครูเลยนะครับขีดถูกตรงตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ รูปต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ มีด้านตรงข้ามเท่ากัน นะครับก็คือ 3.9 3.9 แต่ด้านนี้ด้านที่ติดกัน 2.9 กับ 2.9 ก็เท่ากันนะแต่ด้านที่ติดกันไม่เท่ากัน เอียงด้วยรูปนี้เลยเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเมื่อขีดเส้นทแยงมุมปุ๊บ นะครับเส้นทแยงมุม2เส้นนี้จะยาว ไม่เท่ากันนะครับ ยาวไม่เท่ากันลองดูสิใช่ไหมเอาไม้บรรทัดวัดก่อน อันนี้ราวๆ 5.5 ส่วนอันนี้ราวๆ4นะครับ เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมเมื่อมีเส้นทแยงมุมตัดกันแบบนี้เส้นนี้2เส้นนี้เท่ากัน เมื่อเส้นนี้ขีดมาเส้นนี้ตัดออกมา2เส้นนี้ก็เท่ากันนะครับแสดงว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และสุดท้ายนะครับตัดกันเป็นมุมฉากหรือไม่เอาลองเอาขอบไม้บรรทัดมาวัดนะครับ มันเข้าร่องไหม ไม่เข้าฮะมันยังไม่ถึงแสดงว่าตรงนี้ตัดกันไม่เกิดมุมฉากนะครับ รูปสุดท้ายนะครับรูปสุดท้ายของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวรูปนี้ดูง่ายนะครับจากความรู้ป.5 นะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวของเรานะครับโอ้โห ถ้าเราใช้เส้นทแยงมุมตัดกันนะครับ เป็นไงครับ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันไหมครับ คิดว่าครูว่าไม่น่าเท่าเนาะเพราะว่าอะไรจากนี้ถึงนี่กับจากนี้ถึงนี่ดูด้วยตารู้เลย ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับเราเลยขีดเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันแต่ข้อนี้แปลกนะครับ เมื่อมีเส้นทแยงมุมตัดกันปุ๊บ นะครับ มีเส้นหนึ่ง ที่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแต่อีกเส้นหนึ่งเป็นไงครับสองข้างนี้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมครับ ไม่เท่านะครับแสดงว่าเราต้องไปขีดถูกตรงถูกแบ่งครึ่งเพียง เส้นเดียวนะครับ แล้วแต่ข้อนี้มีข้อแปลกนะครับเมื่อเส้นทแยงมุมตัดกันจะเกิดมุมฉากนะครับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับในการเฉลยการบ้านครูจะเฉลยให้แค่หน้านี้หน้าเดียว